สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ฟิลอยู่ที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็ ตอนนี้ผ่านตมมาแล้ว แต่ว่าเพื่อนติดตมก็เลยต้องนั่งรอเพื่อนอยู่นะครับ คนในที่สุดก็มาถึงห้องแล้วนะครับ ก็คือ ยังไง ก็เพราะว่าสภาพดูสภาพก่อน คือลงรถไฟผิดสาย คือตอนแรกเข้าใจว่าลง อี จิโร่ สาม แต่พอมาเปิดเว็บอีกทีหนึ่งอ้าวชิบหาย ลง อี จิโร่ หนึ่ง แล้วก็ขึ้นวนกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย แล้วก็ออก exit หก นะครับ แล้วก็เปิดแมปเดินมาก็เดี๋ยวให้ดูห้องสวยมาก เป็นห้อง เป็นห้องมุม โอ้ยเสียงก็ไม่มีน้ำก็ไม่ได้กิน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูห้องแล้วกันสวยมาก
ซึ่งโรงแรมนี้มีชื่อว่าโซเทสึเฟซ่าอินโซเมียงดงนะครับ ก็จะอยู่ที่ตลาดเมียงดงเลยครับทุกคนเดินลงจากโรงแรมมาก็คือเป็นตลาดเมียงดงเลยนะทำเลดีมากๆเลย ส่วนวิวจากในห้องนั้นก็คือดีทั้งจากตรงในห้องน้ำแล้วก็วิวจากตรงส่วนของห้องนอนเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ ต่างๆของใช้ในห้องก็จะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อไดร์เป่าผมแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของปลั๊กไฟ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเตรียมมาเลยนะโรงแรมเนี้ยคือจริงๆตอนแรกอะเฟลเตรียมพวกปลั๊กไฟอะไรเงี้ยไปหัวแปรงไปอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมาถึงแล้วเออโรงแรมนี้มันดีนะมันมาครบเลยทั้ง pot ต่างๆแล้วก็จะมีกาต้มน้ำร้อนชากาแฟอะไรให้ชงแล้วก็ในส่วนของตู้เย็นก็จะมีน้ำเปล่าให้นะครับแล้วก็จะมีเซฟอยู่ตรงข้างหัวเตียง แล้วก็ยังมีนี่อีกทุกคนเป็นตู้อบผ้าก็คืออบแห้งอ่ะนึกออกปะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นโต๊ะ ให้นั่งกินรามยอนชมวิวไปอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นโซนของเอ่อห้อยเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมเสริมไปนิดนึงคือห้องที่ฟิลเลือกอ่ะมันเป็นห้องแบบ corner นะครับเป็นห้องหัวมุมนะเพราะว่าฟิลดูเปรียบเทียบกับห้องอื่นๆแล้วฟิลรู้สึกว่าห้อง corner อ่ะมันจะให้พื้นที่ได้มากกว่าห้องอื่นๆก็เลยเลือกเป็นห้องนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบเตียงคู่นะแต่ สุดท้ายก็ได้นอนคนเดียวเพราะว่าเพื่อนก็คือไม่ได้ผ่านตมนะครับ
Good morning นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่เกาหลีนะ ก็ วิวประมาณนี้ ตอนนี้ น่าจะแปดองศานะที่ดูเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปกินข้าวเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดผมก่อน ตอนนี้ผมไม่เป็นทรงเลย และนี่ก็คืออาหารเช้าของเราในวันนี้นะครับทุกคน วันเช้าวันแรก ในเกาหลี ทุกคนตอนนี้ก็คือเอ่อตัดผมเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เป็นทรงนี้ออกมาในราคา สี่หมื่น วอนนะครับ จากร้าน Juno Hair นะ เขาตัดเร็วมากตัดดีมากก็ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเคียงบกกุงนะครับ ก็กำลังจะไปที่ พระราชวังเคียงบกกุงนะ ก็มาลงที่สถานีเคียงบกกุงใช่ไหมแล้วก็เดินออกตามป้ายทางออกห้านะครับ แล้วก็จะเดินต่อไปที่พระราชวังอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ว้าว เดินออกมาก็เจอเลยนะครับทุกคน ก็คือถึงทางเข้าพระราชวังเลยนะเนี่ย สวยมาก ว้าว ว้าว ทุกคนดูนี่นะ หนึ่ง สอง สาม ด้านข้างก็จะเป็น National Palace Museum of Korea นะครับ ทุกคนนี่คือด้านนอกของพระราชวังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าเราจะเข้าไปใช่ปะเราต้องไปซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะ ตรง Information Center นี่นะ แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปตรงนั้น เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้แบบแนะนำ แต่บัตรตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วด้านข้างก็จะเป็นภูเขานะครับ แล้วใดๆก็คือคนเยอะมาก นี่วันอังคารหรือเปล่า ไม่ใช่วันพุธหรือเปล่า เออ น่าจะวันพุธประมาณนั้น อันนี้รอบๆนะครับ เอาดีๆทุกคนตอนนี้ร้อนมาก ค่าเข้าชมด้านในพระราชวังนะครับ ทุกคนราคา สามพัน วอนนะครับสำหรับต่างชาติเนอะแต่ว่าฟิวก็ไม่ได้ดูราคาของคนเกาหลีว่าเท่าไหร่ ทุกคนแล้วนี่คือด้านในที่เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ จะเป็นกำแพงกำแพงกำแพงเอาจริงปะไม่ได้ดูประวัติก่อนเดินเข้ามาก่อนก่อนที่จะมาเที่ยวด้วยนะ คนเยอะมากทุกคน ทุกคนพอเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นเราคิดว่าน่าจะเป็นที่นั่งของพระราชาหรือเปล่า แนวด้านในก็จะเป็นแบบลวดลายต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วด้านล่างก็น่าจะเป็นที่นั่งเข้าเฝ้าอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้เจอน้องๆคนไทยนะครับ ก็ ช่วยให้เขาถ่ายรูปให้นะครับ ก็เป็นรูปแรกที่แบบว่าตั้งแต่มาเกาหลีแล้วมีรูปตัวเองอะ ตรงนี้ก็คือจะเดินเข้ามาแบบลึกๆข้างในของพระราชวังนะครับ ทุกคน ก็วิวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นกำแพงไล่ยาวไปเรื่อยๆ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ทุกคนจริงๆตอนนี้ก็คือเดินยังไม่ทั่วพระราชวังเคียงบกนะครับ แต่ว่ามันบ่ายบ่ายสองกว่าๆแล้วอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปเดินหาข้าวกินแถวๆนี้ก่อน แล้วก็อาจจะไปหาคาเฟ่หรือไม่ก็อาจจะไปต่อที่นัมซานทาวเวอร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนละกันเนาะใดๆตอนนี้ก็คืออากาศอยู่ที่ สิบหก องศานะครับ ก็ถ้าอยู่ในร่มก็จะมีความเย็นอยู่ แต่ว่าถ้าเดินออกแดดปุ๊บก็คือร้อนแบบ ร้อนอะเออ แต่สวยแสงคือแบบสวย ถ่ายรูปปังมาก เขาจะยกถังไม่ใช่ถัง ยกชามแบบว่าเอ่อของกิมจิใหญ่ๆมาแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ให้เราคีบเอาเองว่าจะเอามากน้อยแค่ไหน พร้อมกับอันนี้ไชเท้าดองปะไม่แน่ใจ ทุกคนดูดิแบบว่าเดือดปุดๆๆเลยอันนี้คือพระราชวังเคียงบกกุงนะครับทุกคนเป็นทางเข้าไปเนาะถ้าเกิดว่าเดินออกมาดูตรงนี้นะแล้วทีเนี้ยข้ามถนนมาอันนี้คือร้านอาหารที่เรากินเมื่อกี้จะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับแต่จริงๆเอาเอาจริงปะไม่ได้ตั้งใจจะกินร้านนี้คือมองเห็นป้ายไอ้ตัวตัวเอ่อข้าวต่างๆอ่ะแล้วแบบลืมดูชั้นแล้วเดินขึ้นไปอ้าวชิบหายไม่มีสรุปเดินออกมาดูป้ายอีกทีหนึ่งมันอยู่ชั้นล่างสรุปก็คือเข้าร้านผิดแหละแต่ก็อร่อยอยู่เป็นร้านแบบอาจุมาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปที่ นัมซานทาวเวอร์นะครับ โอ้ย เดินขึ้นเขาจะตายอยู่แล้ว รองเท้าขาดไปแล้วคู่หนึ่ง สภาพ ทุกคนหาทำหาเดินอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อย เดินขึ้นเขาด้วย ล่าสุด ทุกคนดูมือ มือเย็นมากด้วยความที่อยู่บนเขาใช่ป่ะแล้วแบบมันลมมันเย็นยิ่งดึกยิ่งหนาวอ่ะทุกคนแต่วิวก็คือแบบ นี่ นี่คือวิวด้านบนสุดของโซลทาวเวอร์นะครับ ร้านชานมไข่มุกนะครับ อยู่หน้า เอ บี ซี Mart สาขาเมียงดงนะทุกคน ก็มีสามารถแบบ ซื้อไปกินที่เอ่อ ข้างนอกได้หรือว่าซื้อ ข้าง กินที่ร้านก็ได้นะครับ ขึ้นไปด้านบน จะสั่งชานมไข่มุกในราคา ไข่มุกสีทองนะ ในราคา ห้าพันสามร้อยวอนนะครับ วันนี้สั่งหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่าก็ยังหวานมากอยู่อ่ะ ต้องหวาน ยี่สิบห้า